สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูอีกเช่นเดิมนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ พบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามเหมือนเดิมนะคะวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอะไรกันเอ่ยไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนำเสนอในเรื่องการสลับที่ของการบวก จำนวน2จำนวนเมื่อสลับที่กันผลบวกยังคงเดิมนะคะเด็กๆฟังแล้วน่าสนุกกันใช่ไหมคะ ตามมาเลยค่ะ การสลับที่การบวกนะคะเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ดังตัวอย่างนี้คือ2บวก3เท่ากับ5นะคะ และ3บวก2เท่ากับ5นะคะดังนั้น2บวก3เท่ากับ3บวก2นะคะ ทั้งสองประโยคสัญลักษณ์นี้ผลลัพธ์ก็คือ5เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ นี่คุณครูวงกลมไว้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ5เท่ากันนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ6บวก2เท่ากับ8และ2บวก6เท่ากับ8นะคะผลลัพธ์เท่ากันอีกแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้น6บวก2เท่ากับ2บวก6ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8เท่ากันเลยใช่ไหมคะ เท่ากันทั้ง3ประโยคนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ เด็กๆลองมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ3บวก4เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ7นะคะ มาดูต่อนะคะ และ4บวก3จะได้เท่าไหร่คะ ได้7ค่ะตรงกันไหมคะคำตอบก็คือ7เหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะ3บวก4เท่ากับ4บวก3ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรคะ คือ7นะคะถึงจะสลับที่แต่ว่าผลบวกยังคงเดิมใช่ไหมคะคือ7เท่ากันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูกันว่า6บวก4เท่ากับเท่าไหร่ คำตอบคือ10นะคะ และ4บวก6เท่ากับเท่าไหร่คะ เด็กๆคิดได้หรือยัง คำตอบก็คือ10นะคะ จะเห็นได้ว่า6บวก4เท่ากับ10และ4บวก6ก็เท่ากับ10นะคะ ดังนั้นนะคะประโยคสัญลักษณ์การบวก6บวก4เท่ากับ4บวก6เท่ากับอะไรเอ่ย ค่ะเท่ากับ10นะคะจะเห็นได้ว่าสลับที่กันแล้วแต่ผลบวกก็ยังเท่าเดิมก็คือ10นั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องการสลับที่การบวกของคุณครูวันนี้นะคะจบลงเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆ เด็กๆทบทวนและก็ทำแบบฝึกหัดหน้า 61 ถึง 62 นะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ